46 ปีที่แล้วครับ จากหนังที่สร้างและกำกับโดยพระเอกสมบัติเมธานี แล้วก็เล่นเป็นพระเอกด้วยกับนางเอก ตอนนั้นเรียกว่าเป็นนางเอก ดาวรุ่งดวงใหม่ จารุณีสุขสวัสดิ์นะครับหนังเมื่อ 46 ปีที่แล้ว จริงๆหนังเรื่องนี้เขาเน้น location ที่เป็น ต่างประเทศเป็นหลักนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะให้ดู location ที่ ยังพอดูได้หาดูได้บอกได้ในเมืองไทยนะครับซึ่งก็จะมีอยู่แค่ 2-3 แห่งเท่านั้นเองนะครับที่พอจับทางได้ส่วน location อื่นจะอยู่ในบ้านอยู่ในสนามเทนนิส ซึ่งในสนามเทนนิสนั้นก็เคยเป็น สนามเทนนิสที่คุณสมบัติเมธานีเป็นเจ้าของด้วยแต่ว่าดูยากครับไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเพราะว่า บางทีก็ผิดจากที่เคยเห็นนะครับก็เลยไม่กล้านำมาให้ดู location แรกก็คือคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ ที่ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมือง ลงจากเครื่องบินแล้วก็จะมี ท่านนี้แหละครับมารับ เป็นนักแสดง เก่านะครับ เดี๋ยวผมลืมชื่อแล้ว <laughs> ต้นโตหมอนหรือเปล่านะครับเคยเห็นอยู่ในหนัง จากสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับที่หนังเข้าไปถ่ายทำ ก็คือที่ โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่สนามบินนะครับ อันนี้ถ่ายครั้งที่สอง ตอนมารับพระเอกสมบัติกลับจากเมืองนอกนะครับตอนกลางๆเรื่อง ก็ location ที่สนามบินดอนเมืองจะมีอยู่2ครั้ง นะครับด้านนอกเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา ถนนรามคำแหง อยู่ปากซอยที่จะเข้าไปบ้านคุณเพชรราชวราชบ้านคุณชรินทร์นันทนากร นานๆนะครับจะได้เห็นถ่ายในบริเวณพื้นที่ที่เป็นตัวโรงพยาบาลจริงๆส่วนใหญ่ก็จะถ่ายที่ป้ายแล้วก็เข้าไปที่ ห้องนะครับห้องซึ่งบางทีก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นห้องของโรงพยาบาลหรือไม่ ก็เลยไม่ตัดส่วนนั้นมาให้ดูนะครับเอาเฉพาะส่วนที่เป็นบริเวณพื้นที่กว้างๆมองเห็นชัดๆนะครับนี่คุณจารุณีสุขสวัสดิ์กำลังจะถูกลวงนะครับ เพราะว่าอิจฉากัน จารุณีในเรื่องจะชื่อจอยหรือว่าชื่อสลักจิตนะครับชื่อเดียวกันกับหนัง แล้วอีก location หนึ่งนะครับเป็น ถนน แต่ไม่ทราบว่าที่ใดนะครับอยู่ในกรุงเทพอยากให้ดูนะครับตอนแรกก็จะพยายามอ่านชื่อร้านนะครับแต่ว่าเขาถ่ายภาพ กุดเอาไว้นะครับ <laughs> ก็เลยอ่านชื่อร้านไม่ออกนะครับบางทีเห็น location อื่นๆอาจจะดูออกนะครับว่าเป็น ที่ใดนะครับน่าจะเป็น ที่ขายของเห็นไหมครับด้านหน้ามีโชว์รูมอีซูซุอยู่ด้วยนะครับ นี่คือหนังเรื่องสลักจิตที่ออกฉายเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2522 ที่โรงหนังโคลิเซียม แล้วก็พาราเมาเป็นหนังที่สร้างชื่อเสียงให้กับ คุณจารุณีสุขสวัสดิ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ